สวัสดีครับ ผมนายปัณณวรรธ ศรีจันทร์ รหัสนิสิต 6610501122 วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับ IC ของตัว SN74LS687 นะครับ โดยที่ IC SN74LS687 นะครับทำหน้าที่ในการเปรียบเทียบข้อมูลของชุดข้อมูลนะครับ โดยที่ข้อมูลที่เข้ามาก็จะมีทั้งหมด 2 ชุดครับ คือชุดของ 8 บิตบน ก็คือ P0 ถึง P7 แล้วก็ 8 บิตล่างคือ Q0 ถึง Q7 นะครับ โดยทำการ compare หรือเปรียบเทียบกันครับว่าข้อมูลนั้นมีค่าเป็นชุดคำสั่งนี้เท่ากันไหม อย่างเช่นแล้วชุดคำสั่งตัวนี้ต้องเท่ากันทุกตัวเลยครับ โดยที่การที่ตัว 687 จะทำงานได้ใช่ไหมครับ enable ทำงานที่ active low ครับ เพราะงั้น enable ต้อง active low ทั้งคู่ครับ ก็คือเป็น0ทั้งคู่ ส่วน P0 ถึง P7 กับ Q0 ถึง Q7 นะครับ เป็นชุดข้อมูล A ชุดข้อมูล B ครับ ถ้าเกิดชุดข้อมูล A เนี่ยเหมือนกับชุดข้อมูล B เนี่ยไอตัวของ P เท่ากับ Q เนี่ยจะ active low ครับ ส่วนไอตัวของ P ไม่เท่ากับ Q จะ active high ครับบ่งบอกว่าสถานะของข้อมูลมีชุดคำสั่งที่เท่ากันครับ แต่ถ้าเกิดว่าชุดคำสั่ง A ชุดคำสั่งข้อมูล A ชุดคำสั่งข้อมูล B มีตัวใดตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนกัน ก็จะทำการ active low ที่ตัวของ P ไม่เท่ากับ Q ครับ แล้วก็ active high ที่ P เท่ากับ Q ผมบอกว่าไอตัว P ไม่เท่ากับ Q เนี่ย active ก็คือมันบอกว่าชุดคำสั่งไม่เท่ากันนั่นเองครับ ส่วนถ้า enable ตัวใดตัวหนึ่งเป็น high นะครับ ก็จะไม่ทำงาน IC ครับผม